เวลาคุณลุงพูดเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเทรดกันหรือมาสอนที่ชมรมใช่ไหมก็จะแทรกเรื่องธรรมะด้วยตลอดอ่าอย่างใน webinar คืนวันจันทร์เนี่ยก็จะมีครึ่งครึ่งเลยแหละเราดูกราฟสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปพูดเรื่อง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 ธรรมะอีกสักครึ่งหนึ่งนะเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย ทางด้านนี้เนี่ยที่มาที่ไปมาเป็นยังไงทำไมถึงไปสนใจทำไมถึงศึกษาทำไมถึงได้มีโอกาสปฏิบัติ มามาจนถึงตอนนี้ด้วย
จริงๆเนี่ยมันก็อยากจะพูดเรื่องนี้มันนานตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามันไม่ได้โอกาสเพราะคนยังไม่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจ นะ เอ่อเมื่อ เมื่อสมัยเด็กๆเนี่ย ไปเรียนเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยพวกนักเรียนเลวๆเนี่ยนะเขาโดดเรียนกัน ออกนอกโรงเรียนเลยแล้วไปเที่ยวกันนะโอ้โหเลว
อือฮึ
เราก็ไปกับเขาด้วยเพราะว่ามันในกลุ่มเพื่อนอะ แต่พอออกไปแล้วเราไปห้องสมุดห้องสมุดนู้นนะห้องสมุดแห่งชาติไปหาหนังสืออ่านเพราะว่าห้องสมุดโรงเรียนมันมันหมด ตอนนั้นไม่ได้บอกใครอ่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราแปลกไม่เหมือนคนอื่นก็ คือชอบศึกษาเรื่องศาสนา ก็จำได้ว่าอายุประมาณ สิบสิบกว่าขวบ โดนโดนรายงานมาโดนพ่อเฆี่ยนระดับแย่แล้วก็ป่วยการจะบอกพ่อว่าเราไปห้องสมุดแห่งชาติเพื่อศึกษาศาสนาพูดให้ตายก็ไม่เชื่อนะเอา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 ไป
ถามว่าโดดเรียนไปทำอะไร
เออ
ไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกอยู่หอสมุดแห่งชาติ
ใช่ ใช่เสร็จแล้วพออายุยี่สิบก็ ก็อยากจะบวชแต่ไม่มีใคร take it seriously อ่ะไม่รู้จะบวชเองได้ยังไงใช่ไหมไม่มีใคร take seriously เพราะสมัยนั้นเนี่ย สมัยนั้นมีเงินเยอะ นะ แล้วก็ เป็นเป็นผู้ชายรูปหล่อสอบเข้าจุฬาได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็โอ้โหเนี่ย
ชมตัวเองได้นะ
เออเออตอนนี้ คือคือไม่ได้ชมในพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้
ในพูดเบรกด้วยซ้ำเนี่ย
ขึ้นขึ้นมาตรงกลางนี่เลย
ไม่รู้เก่าอ่ะใช่ไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยนะ ตอนสมัยอยู่จุฬาเนี่ย ข้าวมันจานละบาท ใช่ไหมกินข้าวสองจานสองบาทน้ำเงินฟรีมันใช้เงินนิดเดียวนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยสอนเทนนิส ชั่วโมงละห้าสิบบาท โอ้โหรวยอ่ะ รวยนะห้าสิบบาทเนี่ย เย็นๆไปตีเทนนิสแล้วก็มีลูกศิษย์เป็นฝรั่งมาก็ทำไมสอนได้เพราะเดินพูดภาษาอังกฤษได้ทำไมก็ไม่รู้ ก็จากอ่านสื่อเนี่ยก็สอนได้ ก็เลย เป็นชีวิตซึ่ง คนเขาไม่เชื่อว่าจะบวชต้องอยู่อย่างนั้นเนี่ย พอจนกระทั่งอายุสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเห็นท่าไม่เอาใจทีแล้วเขาไม่ให้เราบวชแน่แล้ว ก็ จากบ้านไปมหาวิทยาลัยมันผ่านวัดวัดหนึ่งชื่อวัดเบญจ ก็ไม่เคยรู้จักใครนะก็แวะขับรถจอดไปแล้วลงไปเดินหากุฏิเจ้าอาวาสเราไปขอบวชท่านก็หัวเราะขำๆท่านบอกว่าพ่อแม่เขารู้เรื่องหรือยังให้ไปขอก่อนนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้บวช ก็บวชอยู่พรรษาหนึ่งก็ท่านบวชอยู่สี่สามเดือนสี่เดือนนะเนาะเป็นจุดเริ่มต้นก็สนใจ ขณะที่บวชก็ได้เริ่มอ่านพระไตรปิฎก รู้หรือไม่รู้ก็อ่าน คืออ่านไปเรื่อยเต็มที่นะจุดเริ่มต้น แล้วเสร็จแล้วพอออกมาเรียนจบ ออกมา ศึกออกมานะก็เรียนสื่อจบแล้วก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอกเนี่ยก็ไปเจอหลวงพ่อชา ท่านไปเผยแพร่ศาสนาก็มีพระฝรั่งอ่ะ มีพระสุเมโตเนี่ยไป บังเอิญบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน นะ
อือฮึ
ตอนนั้นบ้านอยู่ที่แฮมสเตดแล้วของท่านก็มีแฮมสเตดวิหาราอยู่ในอยู่ในอยู่ในวิลเลจนะก็ได้เจอท่านก็เออแปลกใจ
สมัยที่พระไทยไปอังกฤษใหม่ๆใช่ไหมที่ที่ชาวบ้านเขางงเขาประท้วงกัน
อือฮึ อือฮึ ก็ ก็ก็เป็นเรื่องเยอะนะ ก็สนใจก็คุยกันกับท่านคุยกันกับพระพระอังกฤษอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็ได้ข้อคิดอะไรมาเยอะแยะต่างๆนานาก็เลยก็เลยได้ไปปฏิบัติกับเขาด้วยไปอยู่วัด นะดูว่าอะไรเป็นอะไรก็ไปไปอยู่นานนะนะไปอยู่วัดตอนนั้นก็ทำงาน แต่ว่าทำงานก็ไม่อยากทำนะเพราะว่ามันไปมันไม่ได้สัมผัสความสงบเข้ามันไม่อยากได้ไม่อยากอะไรแล้วทำงานตอนนั้นจำได้ว่าคือเดินสูงมาก ทำงาน บินไปไหนนี่เป็น first class ตลอดนะ แต่มองเห็นว่ามันไร้สาระไปหมดนะนะก็เลยไม่อยากทำเนี่ยอยากจะอยู่วัดปฏิบัติธรรม ก็บังเอิญเนี่ย หมอเขาไม่ว่าอะไรก็ไปส่งให้ให้ไปอยู่วัดก็ไปอยู่สักพักเลยไปปฏิบัติธรรม
อือฮึ
ก็ได้ผลนะนะก็ได้ได้เห็นธรรมะบางอย่างนะ ก็เลยเอามาประกอบในการสอน นะ ด้วย ด้วยกรุณา คือมองเห็น ลูกศิษย์ทั้งหลายมองเห็นคนทั้งหลายเนี่ยมันจมอยู่ในความทุกข์แต่มันไม่รู้ตัว อยากสะกิดให้ขึ้นมาซะ นะ นี่จะสะกิดด้วยยังไง ความจริงทางศาสนาทางพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งที่เห็นได้เนี่ย มันเห็นได้สามอย่าง คือเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
อือฮึ
นะมันเห็นได้สามอย่างอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเห็นเห็น aspect ไหน นะก็มาพิจารณาว่า ถ้าเอาอนิจจังขึ้นมาเป็นตัวนำเข้ามาเนี่ยให้เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมันมันไม่เที่ยงนะมันต้องใช้ศรัทธาเยอะ เป็นเรื่องของชาวบ้านเขาเข้ามาทางนั้น นะ ทุกขังก็ใช้การเรียนเยอะให้รู้ว่าเออนี่เป็นทุกข์ไอ้นั่นเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์อะไรเป็นทุกข์อะไรก็เป็นเป็นทุกขสัจจะอะไรเห็นพวกนี้ไปหมดอะนะไม่ต้องอาศัยการเรียนพระไตรปิฎกเลย ส่วนทางอนัตตาเนี่ยมันเหมือนเซน you either get it like that อย่างนั้นหรือไม่ก็ไม่รู้เลย นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะ approach ทางนี้เพราะอะไร เพราะว่าพวกคนที่เล่นหุ้นคนฉลาดทั้งนั้น คนฉลาดต้องเริ่มจากอนัตตาให้มันให้มันสงสัยแล้วเห็นเนี่ยก็เริ่มสอนไปเรื่อยก็ได้ผลก็มีคนเข้ามา สนใจกันเยอะนะก็ได้ผล แล้วก็เอาพยายามเอาอันนี้ไม่ให้มันหนักไปในทางศาสนามากเกินไปเอามาประกอบในการเทรดแทน เพื่อจะดึงคนมาให้เกิดความสนใจว่าคนมันยังโลภอยากได้เงินอยู่ ก็เอามาเทรดให้ประสบความสำเร็จ เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเห็นเองว่าอ๋อลุงพยายามสอนอันนี้เองไม่ใช่เรื่องเงินหรอก แต่เบื้องแรกเนี่ยต้องเอาเงินเข้ามาล่อก่อน มันก็เลยมาสอนให้เทรดเรื่องอะไรเรื่องอ่าสำคัญที่สุดเรื่องอ่า greed and fear ซึ่งเป็นหลักสำคัญของทาง ศาสนาเลยแหละนะ greed and fear เนี่ยคือความโลภกับความโกรธนะมันเป็นเรื่องของจิตนะจิต อกุศลมูลจิตนะ คือทำอะไรด้วยอกุศลมูลจิต greed and fear เนี่ยผลมันออกมาก็เป็นอกุศลทั้งนั้นยังไงก็ไม่รอด ต้องทำด้วยกุศลจริงๆคือด้วยความไม่โลภด้วยความไม่